คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับขอบคุณ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาพบกับสูตรระยะยาวนะครับหมื่นล้านเด่นบนนะครับ รู้สึกสูตรยาวอันนี้นะครับ ก็คือข้ามปีหลุดแค่งวดเดียวจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นสูตรน่าสนใจ เพราะว่าบางทีก็เข้า เออแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เข้าสามตัวนะมีเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ในสูตรของการคำนวณใช่ไหมครับ ผมอยากให้เข้าไปกดในส่วนของปุ่มกดติดตามก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็จะได้เห็นครบในทุกสูตรเพื่อได้นำเอามาตัดสินใจประกอบกับสูตรอื่นๆในการนำเอาไปตัดตัวเลขนะครับ ก็นี้เป็นสูตรระยะยาวนะครับที่ ต้องบอกว่าเดินดีนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านที่จะนำไป ใช้นะครับว่าชอบสูตรไหนรักสูตรไหนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับในสูตรของการคำนวณนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรระยะยาวผมขออธิบายสูตร การคำนวณสั้นๆนะครับ คือหลักร้อยนะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองครับ หลักสิบรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยห้าครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองนะครับ เมื่อได้นำผลคูณแต่ละตัวแล้วนะครับ นำมาบวกรวมกันครับ เสร็จแล้วได้เท่าไหร่ นะครับระวางทบตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงท้ายกระดาษนะครับ เสร็จแล้วนำมาบวกด้วยสองคงที่ครับ บวกด้วยสามคงที่ และบวกด้วยห้าคงที่ และบวกด้วยสามคงที่นะครับ ก็จะได้เป็นผลการคำนวณที่ออกมานะครับ ของในงวดเพื่อดูในงวดถัดไปนะครับ เรามาดูในการคำนวณเลยแล้วกันนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ เราผมคำนวณงวดแรกให้ดูก่อนนะครับ นะครับ หลักร้อยคูณสองครับ แปด สอง สิบหก บวกด้วยสอง ห้าสิบ สิบหก บวกสิบ บวกสี่ สอง แปด นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบสี่ สามสิบสี่ ครับ บวกสอง เป็น สามสิบหก ครับ สามสิบหก บวกสาม เป็น เก้า ครับ บวกด้วยห้าครับ เป็นสี่ บวกด้วยสามครับ เป็นเจ็ด ได้หก เก้า สี่ และเจ็ด นะครับ หก เก้า สี่ และเจ็ด เรามาดูนะครับ หนึ่ง หก เก้า สี่ และเจ็ด นะครับ หนึ่ง มีนาคมครับ ออก สาม สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ ครับ สาม สี่ ห้า หก ห้า ศูนย์ ครับ เลขหกครับ เข้ามาตำแหน่งหลักร้อยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ต่อมาครับ หนึ่ง มีนาคมครับ ออก สาม สี่ สาม สี่ เจ็ด สอง สาม สี่ เจ็ด หก ห้า ศูนย์ ครับ คำนวณออกมาได้นะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ เรามาดูนะครับ สิบหก มีนาคมครับ ออก เจ็ด สอง สี่ หก สอง แปด ครับ เลขสองครับ เข้ามาตำแหน่งหลักสิบครับ นะครับ อันนี้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ต่อมาครับ สิบหก มีนาคมครับ เรามาดูนะครับ สิบหกมีนาคมครับออกเจ็ดสองสี่หกสองแปดนะครับสองตัวล่างหกสี่นะครับคำนวณได้ในงวดนี้คำนวณออกมาได้ศูนย์สามแปดหนึ่งครับศูนย์สามแปดหนึ่งเรามาดูนะครับ ศูนย์สามแปดหนึ่งนะครับเรามาตรวจในงวดถัดมาครับหนึ่งเมษายนครับออกหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ดครับแล้วสองตัวล่างออกห้าสองนะครับ อ่ะงวดนี้หลุดนะครับหลุดเป็นงวดแรกเลยนะครับ ศูนย์สามแปดหนึ่งไม่ปรากฏในสามตัวบนนะครับ ต่อมาครับหนึ่งเมษายนครับที่ออกหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกเจ็ดครับคำนวณได้ศูนย์สามแปดเจ็ดครับเป็นผลการคำนวณครับผลการคำนวณครับเรามาดูในในงวดถัดมาครับ อ่าเรามาดูนะครับสิบหกเมษายนออก สามตัวบนออกสามสามหนึ่งนะครับเลขสามครับเข้ามาหลักร้อยเลขสามเข้ามาในหลักสิบครับ แล้วก็เลขหนึ่งด้วยครับเข้ามาในตำแหน่ง หลักร้อยนะครับเข้ามาสามตัวบนเลย นะครับ นะครับสิบหกเมษายนครับคำนวณอ่า ห้าเจ็ดศูนย์ สามสามหนึ่งครับแล้วสองล่างสองสองสามนะครับคำนวณออกมาได้ห้าแปดสามหกครับห้าแปดสามหกเรามาดูสองพฤษภาคมครับเรามาดู สองพฤษภาคมครับออกศูนย์หกหนึ่ง สามสองสี่ครับเลขสามครับเข้ามาอ่ะ จะดูก่อนนะครับ เลขสามครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยครับ นะครับเลขเดียวนะครับตัวนี้สองพฤษภาคมครับคำนวณออกมาได้หกเก้าสี่เจ็ดครับ หกเก้าสี่เจ็ดเราเรามาตรวจเช็คในงวดถัดมาครับสิบหกพฤษภาคมครับออกสามตัวบนออกห้าสองหกครับ ห้าสองหกครับเลขหกครับเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับ นะครับอันนี้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับต่อมาครับสิบหกพฤษภาคมครับเรามาดูกันนะครับ สิบหกพฤษภาคมครับคำนวณออกมาได้สี่เจ็ดสองห้าครับสี่เจ็ดสองห้านะครับเรามาดูในงวดของหนึ่งมิถุนายนก่อนหนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายนครับออกห้าหนึ่งหกสี่หกหนึ่งครับ เลขสี่เลขสี่ครับเข้ามาในตำแหน่งหลักร้อยครับ มาอันนี้มาตัวเดียวนะครับ ต่อมาครับหนึ่งมิถุนายนครับที่ออกห้าหนึ่งหกสี่หกหนึ่งครับคำนวณ สองเก้าสี่หกครับ คำนวณออกหนึ่งมิถุนายนคำนวณออกได้สองห้าศูนย์สามครับ สองห้าศูนย์สามครับเรามาดูนะครับ หนึ่งมิถุนายนคำนวณได้สองห้าศูนย์สามครับหนึ่ง สิบหกมิถุนายนคำนวณได้อ่าที่ออกหนึ่งเจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าห้าครับ เลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งหลัก หลักสิบครับเลขห้าตำแหน่งหลักหน่วยครับเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งหลักร้อยครับเข้ามาสามตัวอีกแล้วครับ นะครับ น่าสนใจนะครับ สิบหกมิถุนายนครับที่ออกหนึ่งเจ็ดศูนย์อ่าผมอ่านสามตัวบนแล้วกันนะครับสามตัวบนออกศูนย์ห้าห้าครับ ศูนย์ห้าห้า นะฮะศูนย์ห้าในงวดนี้ของสิบหกมิถุนายนคำนวณได้เจ็ดศูนย์ห้าแปดครับ เจ็ดศูนย์ห้าแปดนะครับเรามาดูกันเราตรวจเช็คในงวดถัดมาหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมครับออกสามตัวบนออกหกสี่เจ็ดนะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อย อ่าตำเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับ หนึ่งตัวนะครับต่อมาครับหนึ่งกรกฎาคมครับคำนวณได้แปดหนึ่งหกเก้าครับ แปดหนึ่งหกเก้านะครับเรามาเช็คในงวดถัดมาครับ สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ออกเจ็ดหกห้าครับสามตัวนะ เลขหกครับเข้ามาตำแหน่งหลักสิบครับ นะครับอันนี้เข้ามาตัวเดียว สิบห้ากรกฎาคมครับคำนวณต่อครับได้หกเก้าสี่เจ็ดครับหกเก้าสี่เจ็ดเรามาเช็คในงวดถัดมานะครับหนึ่งสิงหาคมออกศูนย์ศูนย์หกครับเลขหกครับเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยนะครับของสามตัวบนนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งสิงหาคมคำนวณต่อครับได้สี่เจ็ดสองห้าครับด้วยสูตรเดียวกันทั้งหมดนะครับ สี่เจ็ดสองห้าครับ สี่เจ็ดสองห้าเรามาดูนะครับเรามาเช็คในงวดต่อมาของสิบหกสิงหาคมที่ออกสี่เจ็ดหกครับสามตัวบนเลขสี่มาหลักร้อยครับเลขเจ็ดมาหลักสิบครับ นะครับอันนี้มาสองตัว สิบหก สิบหกสิงหาคมครับ ภาษาตัวบนออกสี่เจ็ดหกใช่ไหม คำนวณได้ เจ็ดศูนย์ห้าแปดครับเจ็ดศูนย์ห้าแปดเรามาดูนะครับเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อย เลข เจ็ดเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยครับเลขแปดเข้ามาตำแหน่งหลักสิบนะครับเข้ามาสามตัวบนอีกแล้ว นะครับ เข้ามาหลายงวดแล้วนะเรามาดูนะครับหนึ่งกันยายนครับที่ออก เจ็ดแปดเจ็ดสามตัวบนใช่ไหมครับคำนวณออกมาได้ศูนย์สามแปดหนึ่งครับ ศูนย์สามแปดและหนึ่งนะครับเรามาถดแต่เราดูในงวดถัดมานะครับสักครู่ครับศูนย์สามแปดหนึ่งนะ เมื่อสักครู่เราคำนวณได้เท่าไหร่นะ ศูนย์สามแปดหนึ่งใช่ไหม ศูนย์สามแปดหนึ่งครับอ่ะ เลขสามครับเข้าตำแหน่งหลักร้อยครับเลขแปดเข้าตำแหน่งหลักสิบครับ เลข เลขแปดครับเข้าตำแหน่งหลัก หลักหน่วยครับเข้ามาเข้ามาสามตัวสองงวด เข้ามาติดเลยอะนะครับเดี๋ยวลองดูนี่ไงเห็นไหม นะครับ อันนี้ก็เข้ามาสามตัวเห็นไหมครับ นี่เข้ามาอีกอะ ติดกันเลยงวดติดกันเลยฮะ เข้ามาสามตัวบนเลยฮะต่อมาครับคำนวณต่อนะครับ หนึ่งกันยายนครับออกสามเอ่อสามตัวบนออกสามแปดแปดใช่ไหมครับสองตัวบนออกอ่าสองตัวล่างออกแปดห้าใช่ไหมคำนวณต่อได้สี่เจ็ดสองห้าครับ สี่เจ็ดสองห้าเรามาดูนะครับสี่เจ็ดสองห้า เรามาเช็คในวันของหนึ่งตุลาคมครับหนึ่งตุลาคมออกหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับสามตัวเลขเจ็ดครับเข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับอันนี้เข้ามาตัวเดียว นะครับต่อมาครับหนึ่งตุลาคมครับคำนวณคำนวณต่อนะครับ ได้สามหกหนึ่งสี่ครับ สามหกหนึ่งสี่เราก็มาเช็คในงวดของสิบหกตุลาคมครับสิบหกตุลาคมออกห้าหกสี่ครับ เลขหกครับเข้าตำแหน่งหลักสิบครับเลขสี่เข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับอันนี้มาสองตัวบนนะครับ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมเรามาดูกันครับ สิบหกตุลาคมครับเรามาดูนะครับ ออกห้าหกสี่ใช่ไหม ห้าหกสี่คำงวดเนี่ยครับคำนวณต่อ นะครับได้ศูนย์ สาม แปด หนึ่งครับ ศูนย์ สาม แปด หนึ่งเรามาดูนะครับเลขสามเข้าเป็นตำแหน่งหลัก ร้อยครับ มีตัวเดียวใช่ไหมโอเคครับตัวเดียวนะครับต่อมาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสองนะครับต้องบอกว่าเป็นหกสองนะลืมอ่านพศให้ฟังเลยนะครับ หกสอง นะครับ ก็คำนวณต่อครับงวดที่ออกสามเจ็ดห้าคำนวณต่อได้สาม หก หนึ่ง สี่ครับ สาม หก หนึ่งและสี่นะครับ สาม หก หนึ่ง สี่เรามาดูสิบอ่าเรามาตรวจเช็คในงวดของสิบหกพฤศจิกายนครับที่ออกสอง สอง สามนะครับ เลขสามครับเข้าตำแหน่งหลักหน่วย นะครับ ของรางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนครับคำนวณต่อได้ สอง ห้า ศูนย์ สามครับสอง ห้า ศูนย์ สาม เลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยเลขสองตำแหน่งหลักสิบเลขสามก็ตำแหน่งหลักหน่วย เข้ามาสามตัวบนอีกแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูนะครับว่าเข้าสามตัวบนบ่อยแค่ไหนนะฮะ ลำดูนะครับหนึ่งธันวาคม นะครับ คำนวณได้ หกเก้าสี่เจ็ดครับหกเก้าสี่เจ็ด หกเก้าสี่และเจ็ดเรามาดูนะครับ หกเก้าสี่และเจ็ดเลขเก้าครับตำแหน่งหลัก หลักร้อยครับ เลขสี่ครับเข้าตำแหน่งหลักหน่วยอันนี้เข้ามาสองตัวนะครับ ต่อมาครับสิบหกธันวาคมหกสองนะครับเรามาดูกัน คำนวณได้แปดหนึ่งหกเก้าครับแปดหนึ่งหกเก้า แปดหนึ่งหกเก้าเรามาเช็คในงวดถัดมาครับของสามสิบธันวาคมหกสองนะครับ คำนวณได้ห้าสี่หนึ่งครับเลขหนึ่งครับเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับ นะครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับสามสิบธันวาคมหกสองคำนวณได้อะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สามสิบธันวาคมหกสองคำนวณได้สี่เจ็ดสองห้าครับ สี่เจ็ดสองห้านะครับเรามาตรวจเช็คในงวดถัดมาครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสามอันนี้หกสามนะ นะครับสี่เจ็ดสองห้าครับเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งหลักสิบครับ เลขสี่เข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับอันนี้เข้ามาสามตัวบนอีกแล้วครับ ในงวดถัดมานะครับต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมครับออก สี่ คำนวณได้เก้าสองเจ็ดศูนย์ครับ เก้าสองเจ็ดและศูนย์นะครับเรามาดูนะครับ เก้าสองเจ็ดศูนย์เรามาเช็คในงวดของหนึ่งกุมภาพันธ์ครับสักครู่ครับ เรามาเช็คในงวดของหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามครับเรามาดูนะครับที่ออกสองสองเจ็ดใช่ไหมครับ เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับเลขสองเข้ามาตำแหน่งหลักสิบเลขสองเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยเข้ามาสามตัวบนติดอีกแล้วครับ นะครับ ก็ลองตรวจเช็คได้ครับคำนวณได้ไม่ไม่ได้ว่ากันครับเพราะว่าตรงสูตรนี้เราคำนวณจริงนะครับ ถึงกล้าเปิดเผย เผยสูตรนะครับ ในส่วนของหนึ่งกุมภาพันธ์ครับเรามาดูนะครับ หลักร้อยครับอ่าอันนี้ก็คือคูณคูณในสูตรเดียวกันนะครับคำนวณเสร็จแล้วได้ศูนย์ สาม แปด หนึ่งครับ ศูนย์ สาม แปด หนึ่งเรามาดูนะครับ เลขสามครับเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งหลัก สิบนะครับ อันนี้เข้ามาสองตัว นะครับ ต่อมาครับสิบหกกุมภาพันธ์ครับเรามาดูนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ที่ออกสี่ศูนย์สามใช่ไหมครับคำนวณต่อได้หกเก้าสี่เจ็ดครับ หกเก้าสี่เจ็ดเรามาดูหนึ่ง หนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาคม เรามาดูนะครับ หกเก้าอ่าสิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าสี่เจ็ดใช่ไหมหกเก้าสี่เจ็ดเลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อย นะครับตัวเดียวใช่ไหมอ่าอันนี้ตัวเดียวนะครับ หนึ่งมีนาคมครับเรามาดูนะครับหนึ่งมีนาคม ที่ออกเก้าสามแปดนะครับคำนวณออกมาได้หนึ่งสี่เก้าสองครับหนึ่งสี่เก้าสอง นะครับเรามาตรวจเช็คในว่าถัดมาครับเลขสี่ครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยเลขสี่เข้ามาตำแหน่งหลักสิบครับ อันนี้เข้ามาสองตัว สองตัวบนนะครับเข้ามาสอง สองตัวในสามตัวบนนะครับ ต่อมาครับสิบหกมีนาคมสิบหกมีนาคมหกสามนะครับ คำนวณได้สองห้าศูนย์สาม สองห้าศูนย์สามครับเรามาดูนะครับ เลขศูนย์ครับเข้าตำแหน่งหลักร้อยครับเลขห้าเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยครับอันนี้เข้ามาสองตัวอีกแล้ว เปอร์เซ็นต์ส่วนมากเข้ามาสองตัวเยอะนะฮะ นะครับสิบหกพฤษภาคมครับคำนวณได้ เจ็ดศูนย์ห้าแปดครับเจ็ดศูนย์ห้าแปดนะทดไว้ในใจนะครับเจ็ดศูนย์ห้าแปดครับครับ เจ็ดศูนย์ห้าแปดเรามาดูกันนะครับ เจ็ดศูนย์ห้าแปด อ่าเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับเลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยนะครับเข้ามาสองตัวนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวคำนวณระยะสั้นให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ หนึ่งมิถุนายนออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับและสองสี่นะครับหลักร้อยคูณด้วยสองครับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยห้าครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสองนะครับ แล้วนำมาผลคูณบวกรวมกันครับได้เท่ากับห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ครับบวกสองคงที่ครับได้เท่ากับหกบวกสามคงที่ได้เท่ากับเก้าบวกห้าคงที่ได้เท่ากับสี่ นะครับบวกสามคงที่ได้กับเจ็ดครับได้หกเก้าสี่เจ็ดครับหกเก้าสี่เจ็ดนะครับเรามาดูนะครับเช็คนึงว่าตันมาของสิบหกมิถุนายนครับ สิบหกมิถุนายนครับออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดครับเลขหกครับเข้ามาตำแหน่งหลัก หน่วยครับเลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยครับเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งหลัก หน่วยอีกแล้วเข้ามาสามตัวอีกแล้วครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าความความถี่ว่ามันเข้ามาสามตัวบ่อยแค่ไหนนะครับสิบหกมิถุนายนครับเรามาดูนะครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดครับและหกสี่ครับเรามาดูกันนะครับหลักร้อยครับเก้าสองสิบแปด หก หกห้าสามสิบ อ่าเจ็ดสองสิบสี่นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หกสิบสอง หกสิบสองบวกสองครับเป็นหกสิบสี่ใส่สี่ครับบวกอีกสามเป็นเจ็ดบวกอีกห้าคงที่ครับเป็นสองบวกอีกสามคงที่เป็นห้าครับได้สี่เจ็ดสองห้าครับ สี่เจ็ด สองห้าเรามาดูนะครับหนึ่งกรกฎาคมครับเรามาเช็คในงวดนี้ต่อออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งหลักร้อยครับเลขห้ามาตำแหน่งหลักสิบครับอันนี้เข้ามาสองตัวนะครับ ต่อมาครับ คำนวณต่อนะครับ หลักร้อยครับคูณด้วยสองครับสองสองสี่บวกด้วยห้า ห้าห้ายี่สิบห้าครับบวกแปดสองสิบหกบวกลบกันครับได้เท่าไหร่เอ่ย สี่สิบห้าครับสี่สิบห้าครับบวกสองเป็นสี่สิบเจ็ดครับใส่เจ็ดครับบวกสามคงที่เท่ากับศูนย์บวกห้าคงที่เท่ากับห้าบวกสามคงที่เท่ากับแปดได้เจ็ดศูนย์ห้าแปดครับ เจ็ดศูนย์ห้าแปดนะครับเราลองมาดูนะครับ เจ็ดศูนย์ห้าแปดเรามาดูครับสิบหกกรกฎาคมครับออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกครับแปดเจ็ดสามสองแปดหกสองตัวล่างห้าสามนะครับ เลขห้าอ่าเลขแปดครับเข้าได้ในหลักสิบ นะครับ อันนี้รู้สึกจะเข้ามาตัวเดียวนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสิบหกกรกฎาคมครับออกแปดเจ็ดสามสองแปดหกครับสองตัวล่างห้าสามใช่ไหมครับ หลักร้อยครับคูณด้วยสอง สอง สอง สี่บวกแปด แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด แปด ห้า สี่สิบป่ะครับแปด ห้า สี่สิบบวกหก สอง สิบสองได้เท่ากับห้าสิบหก บวกรวมกันได้เท่ากับห้าสิบหกนะผลคูณบวกรวมกันก็เสร็จแล้วบวกที่สองที่ครับห้าสิบหก ห้าเจ็ด ห้าแปดครับได้แปดบวกด้วยสาม เป็นหนึ่ง บวกด้วยห้าครับเป็นหกบวกด้วยสามเป็นเก้าครับได้แปดหนึ่งหกเก้าครับแปดหนึ่งหกเก้าเรามาดูนะครับหนึ่งสิงหาคมออกอะไรเอ่ย หนึ่งสิงหาคมออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งครับเลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งหลักสิบครับเลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งหลักหน่วยครับ เข้ามาสองตัวบนอีกแล้วครับท่าน ต่อมาครับเราจะไปดูในงวดที่เรารอคอยแน่ ต่อมาเราจะมาดูในงวดที่เรารอคอยนะครับเรามาดูกันครับหนึ่งสิงหาคม
สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก
ครับ อ่า ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งใช่ไหมครับสองตัวล่างออกเก้าสองนะครับนำดูนะครับหลักร้อยครับสามสองหก เก้าสองเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้าเก้าห้าเก้า เก้า เก้าคูณห้าครับ แล้วก็หนึ่งคูณสองนะครับ รวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย กดตรงนี้เลขด้วยครับ เก้า ห้า สี่สิบห้าครับ บวกด้วยหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง บวกรวมกันได้เท่ากับ ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม เดี๋ยวสักครู่ครับ ห้าสิบสามใช่ไหมครับ อ่า ห้าสิบสาม เดี๋ยวเอาทีละตัว ห้าสิบสาม บวกด้วย สองคงที่ครับ ห้าสิบสาม บวกด้วยสองคงที่ เป็นห้าสิบห้า ใส่ห้าครับ นำเฉพาะค่าตาวาง บวกด้วยสามคงที่ครับ เท่ากับแปด บวกด้วยห้าคงที่แล้วครับ เท่ากับสาม บวกด้วยสามคงที่แล้วครับ เท่ากับหก ได้ห้าแปดสามหกครับ ห้าแปดสามหก ตัวเลขใดจะมานะครับ หรือว่าจะมาสองตัวเลย หรือว่าจะ ว่าจะเด่นมาสองตัว หรือว่าจะเด่นมา มาครบสามตัวบนเลยนะครับ น่าสนใจนะครับ ก็ได้ลองนำไปพิจารณา ลองดู เราลองไล่ดูสูตรที่เข้ามาสามตัวนะครับ หนึ่งอัน หนึ่งอัน นะครับ เข้าถี่อยู่ หนึ่งงวด สองงวด สามงวด สี่งวด สี่งวด มีไหม ห้างวด หกงวด เจ็ดงวดเลย แปดงวดเลยครับ แปดงวด น่าสนใจนะครับในสูตรนี้นะครับ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ท่านใดที่กดติดตามนะครับ ก็จะเห็นครบในทุกๆสูตรของเรานะครับ ของสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะฮะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วย จะได้เห็นในครบในทุกๆสูตร ในทุกๆด้าน ในทุกมิตินะครับ เราจะพยายามลงให้ ท่านรวยไปกับเราด้วยนะครับ กับสูตรหมื่นล้านเด่นบนนะครับ กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ท่านใดที่กดไลค์กดแชร์ก็แน่นอนผมขอให้ทุกท่านเป็น เศรษฐีหมื่นล้านพันล้านนะครับ ก็แชร์ขึ้น Facebook ได้ครับ แชร์ลงในไลน์ได้นะครับ จะได้ช่วยกันตัดสินใจหลายๆหูหลายๆตา อ่า เขาเรียกว่า หลายหัวดีกว่าหัวเดียวใช่ไหมครับ จะได้ช่วยกันประกบคู่ตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วผมก็เป็นเพียงนักคำนวณทางสถิติเท่านั้นนะครับ ก็ให้ท่านเพื่อที่จะให้ท่านนำไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ นะครับ ก็ลองนำไปตัดสินใจดูนะครับ ว่าเลขใดที่น่าจะเป็นไปได้ แต่ว่าครั้งนี้นั้นนำเอาไปตัดกับสูตรตัดของที่เราลงไว้ให้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันในสูตรต่อไปครับ สวัสดีครับ